สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถกระบะนะครับหรือรถครอบครัวมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่โกดัง3บริษัทเพชรยนต์นะโอ้โหมีกระบะเข้าใหม่เยอะครับและแต่ละคันน่าใช้อย่างนั้นเลยนะครับราคาเริ่มต้น 300,000 กว่าบาทนะสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมหาดอกเบี้ยพิเศษให้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มทุกคันเดี๋ยวผมดันให้นะครับวันนี้จะพาพี่ๆรับชมนะครับมีทั้ง Revo ครับ D-Max ครับ Navara นะ3ยี่ห้อเนี้ยนะกระบะก็3อันดับแรกในไทยอยู่แล้วนะครับใครสนใจรุ่นไหนคันไหนคุณทักมาได้นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยและพิเศษสำหรับคลิปนี้คุณดูรถกระบะหรือรถครอบครัวนะครับจากช่องนี้คุณทักมาหาผมครับเป๊กครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่เพชรยนต์ผมดูให้พี่ๆฟรีครับรับประกันเครื่องเกียร์1ปีซ่อมศูนย์คุณซื้อโตโยต้าคุณซ่อมศูนย์โตโยต้าคุณซื้อ isuzu คุณซ่อมศูนย์ isuzu นะครับ1ปีหรือ 20,000 โลหรือคุณซื้อนะนาวาร่าแบบเนี้ยคุณก็เข้าศูนย์นิสสันได้เลยฟรีนะครับทั่วไทยวันนี้ไม่ได้พาดูแค่กระบะนะเดี๋ยวจะพาโฉบๆดูรถครอบครัวด้วยนี่นะครับ MU-X สีดำ Fortuner สีดำ Fortuner สีขาวนะครับแบบนี้มีให้พี่เลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้แน่นอนมาผมพาพี่ๆรับชมคันนี้กันก่อน Isuzu นะคันนี้ทะเบียน6อะไรเนี่ย6 9688นะครับดูทะเบียนยังดูผิดเลยนะมา9688คันนี้ครับ เป็น Highlander 4 ประตูครับ 1.9Z ปี 22.23 นะคันนี้ไม่ 90,000 ครับ 679,000 679 เกียร์ออโต้ยกสูงนะครับ679 ป้ายแดงมันออกมาเท่าไหร่ประมาณ 900,000 ไหมนะครับป้ายแดงประมาณ 900,000 กว่าเนาะตอนนี้ 679,000 นะครับ4ประตูออโต้ยกสูงครับฟรีดาวได้จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้นะครับผ่อนก็ผ่อนสักหมื่นต้นๆนะคันนี้ฟรีดาวผ่อนหมื่นต้นๆครับอย่างหล่อเลยอ่ะนะ 1.9Z นะครับรถสวยน่าใช้ครับ Isuzu มีเยอะนะครับแต่เยอะสุดน่าจะเป็น Revo นะครับมาดูคันต่อไปดีกว่านาวาร่า4ประตูยกสูงรู้สึกคันนี้จะเป็นเกียร์ manual ตัว Black Edition 2.5 นะ 2.5 E นะครับ EL ขออภัยคันนี้ 459,000 ปี 19 นะครับปี 19 459,000 ไมล์ 160,000 นะเดี๋ยวผมมาดูเกียร์ก่อนเกียร์ออโต้ครับคันนี้459 4ประตูเหรอผ่อนเท่าไหร่ 7,000 ปลายอ่ะ 8,000 ไม่เกินนี้นะครับได้ปี 19 นะครับยกสูงออโต้ EL นะครับกล้องถอยจอทัชสกรีนนะครับมีครบมาดูคันต่อไปให้ดูคันนี้ดีกว่านี่4ประตูยกสูงมี Carryboy ให้แล้วนะครับไม่ต้องไปติดเองนะหลายหมื่นนะ Carryboy คันนี้จะเป็น 2.4E แน่นอนนะครับยกสูงแบบนี้ 529,000 ครับปี 19 นะรู้สึก 19.20 ด้วยไมล์ 108,000 ปี 19 นะครับก็ผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีครับเกียร์ออโต้ยกสูงมี Carryboy ให้แล้วอันนี้เป็นรถบริษัทครับรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์นะครับมือเดียวประวัติศูนย์มี Carryboy ให้แล้วนะครับรถสวยน่าใช้ทัศนวิสัยดีครับน้องๆ Fortuner เลยยกสูงแบบนี้มาแล้วก็คันต่อไป 889,000 เองอ่ะเฮ้ยราคาโอเคนะ 2.4V 889 ไมล์ 120,000 ปี 19 ครับ Fortuner 889 ก็ผ่อนอยู่เท่าไหร่หมื่นประมาณ หมื่นต้นๆนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นกว่าบาทนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ Fortuner เรามีหลายคันนะ MU-X ก็มีหลายคัน MU-X รู้สึกราคาเริ่มต้น 5-6 แสนนะครับ Fortuner นี่เริ่มต้นประมาณ 8 นะ เพราะว่าเรามีประมาณปี 18 ขึ้นนะก็ 8 แสนกว่า 8 แสนปลาย 8 แสนกลางอะนะครับใครสนใจนะครับ Fortuner หรือ MU-X นะครับหรือรถกระบะคุณทักหาผมได้โดยตรง เดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูทีละคันครับ 065-951-3374 MU-X สีดำนะทะเบียนเชียงใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้ คันนี้ราคาอยู่ที่ 839,000 ปี 20 ครับ ตัว 3.0 The Onyx Navy ไมล์58,000 839,000 นะครับ ขับเรื่อยๆนะคุณมาอันนี้นะ อันนี้เนี่ย ขับนุ่มกว่าขออภัยนะ เครื่อง 3,000 แรงๆ ถ้า 1.9 เรื่อยๆนะครับ The Onyx Navy นะครับ ปี 20 ไมล์50,000 ครับ 839,000 สนใจอย่าพลาดนะครับ ราคาดีด้วยนะ อ่ะ TRD ดำไหม TRD ดำครับ คันนี้TRD ดำปี 16เหรอ 16.17 ไหมนะไมล์101,000นะครับ 879,000 เฮ้ย 8 กว่าๆเองอ่ะ แล้วคุณได้ TRD อ่ะหล่อๆแบบเนี้ยนะล้อแม็กลายพิเศษนะครับ ตัว 2.8 ด้วยนะ ใครสนใจ TRD ดำนะคันนี้อย่าพลาด มาดูคันนี้ดีกว่า m i X นะครับ m i X คันนี้ m i X คันนี้ราคาเท่าไหร่ 659,000 เอง ปี 17 ไมล์90,000 1.9 DVD นะครับ 1.9 DVD 600,000 กว่าบาท โคตรน่าใช้อะนะครับ ใครสนใจนะครับ m i X เนาะรถในฝันของใครหลาย ๆ คนนะครับ รถครอบครัวขับนุ่ม ๆ นะครับ อึด ๆ ทน ๆ นะครับ มาจัดได้เลยนะครับ วันนี้ไปเร็วนิดนึง เพราะว่าจะพาพี่ ๆ ดูให้มันครบอะในหลายคัน คุณดูดิ มีอีกประมาณเกือบ 30 คันนะครับ ผมต้องพาพี่ ๆ ดูนะ อ่ะ ดูกันต่ออย่าเพิ่งปิดกัน 379,000 ครับ ปี 19 ไมล์203,000 Revo Prerunner 2.4e ส่องดูหน่อยเกียร์ออโต้ด้วย ใครไม่ซีเรียสเรื่องไมล์นะ มาจัดคันนี้ได้ 379,000 ไมล์200,000นี่แต่เป็นรถบริษัทนะเขาเช็คศูนย์ทุกหมื่นโลอยู่แล้วนะครับอึดถึกทนวันวิ่งได้เป็นล้านอยู่แล้วอะรีโวนะครับ อันนี้ไมล์200,000 ปี 19 นะครับ แคปยกสูงออโต้ผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดี แล้วราคามันแค่300,000กว่าบาทคุณ 379,000นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยนะ ผ่อนอยู่เท่าไหร่ 7,000นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000นะครับ 6,000 ปลาย 7,000นะอ่ะคันนี้ 49,000 ปี 18 ไมล์200,000 เหมือนกันเลยถ้าเอาคันข้างๆนะคันนี้ 49,000 ไมล์ diff กัน 30,000 โล ผมเอาคันข้างๆเอาถูกกว่าตั้ง 30,000 บาทนะครับเป็นแคปออโต้ยกสูงเหมือนกันนะครับสนใจแคปออโต้ยกสูงนะสองคันนี้จัดได้แต่ถ้าจัดก่อนนะคุณเอาคันขวาก่อนคุ้มกว่าครับ ไมล์ถูกกว่า 30,000 บาท ไมล์เยอะกว่า 30,000 โล ผมว่าคุ้มเอากิโลละบาทผมเอาอะนะครับแต่ถ้ามันแบบ diff กันแบบเป็นแสนโล ผมก็คงเอาไมล์น้อยเนาะแต่ถ้ามัน diff กว่าแค่30,000 โล 30,000 บาท ผมเอามาเยอะครับอ่ะมาดูคันต่อไป 7754 นะคันนี้เป็นตัวเดี๋ยวขอดูสคบก่อน รีโวครับตัว Z Edition นะ Entry 479,000 นะรู้สึกว่าคันนี้เป็นออโต้ใช่นะเกียร์ออโต้ครับฟิล์มมืดมากเลยอะคันนี้ 479,000 นะครับเกียร์ออโต้นะครับตัวเตี้ยนะ Z Edition นะครับหน้าหมูป่านะตัวใหม่ของเขาแล้วอะนะครับสนใจจัดได้นะเกียร์ออโต้ปียังใหม่อยู่เลยปี 23 นะครับมาดูคันต่อไปคันนี้โอ้โหเป็นกระบะแคปครับมี sport bar แบบอลูมิเนียม แบบนี้ให้นะครับเกียร์ออโต้แน่นอนนะกระบะแคปเราไม่ค่อยเอาเกียร์ manual อ่ะ410,000 บาทครับปี 18 ไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวผมขอเช็คไมล์ก่อนไมล์ 110,000เอ้ยคันเนี้ยเนี่ยถ้าจะเอาอ่ะเนี่ยเอาไมล์น้อยๆแบบเนี้ยปี 18 ครับ400,000นะ400,000ต้นๆนะคันนี้เท่าไหร่ 409,000 ป่ะตะกี้ที่ดูนะครับ401,000เอ้าเฮ้ยเอาคันนี้ดีกว่าถ้าจะเอาอ่ะนะแคปออโต้ยกสูงปี 18 นะครับตัวหน้าหล่อเนาะรีโวนะครับมี sport bar ให้แล้วไมล์แค่110,000ครับ410,000 บาทนะผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญาฟรีดาวน์ได้นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านเนี่ยถ้าจะเอาราคาที่มัน diff กันน่ะเนาะแฟร์ๆเนาะไมล์ห่างกันแสนกว่าโลอะราคาหายไปประมาณ 30,000 บาทผมว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับติด sport bar ให้นะมี liner อะไรต่างๆให้ครบหมดแล้วนะครับกระบะมือ2ครับเพชรยนต์มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้มาดูคันต่อไป 4150 นะคันนี้รู้สึกว่าลูกค้าถามกันเยอะนะ 4150 เป็นตัว Highlander 4 ประตูยกสูงออโต้ครับปี 23 สีขาวลูกค้าถามเยอะเพราะอะไรรู้ไหมไมล์ 13,000 อ่ะ ไมล์ 13,000 กิโลนะครับ คันนี้ปี 23 ไมล์ 13,000 699,000 ไมล์ 13,000 1.9 Z บอกเลยเกียร์ออโต้คันนี้ได้ไปคุณไม่ผิดหวังครับเหมือนคุณได้รถใหม่ป้ายแดงรถ1ปีนะครับราคาหายไป 200,000 กว่าบาทและไมล์แค่ 13,000 ไม่ผิดหวังครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 ถ้าคุณเครดิตดีอะนะผมจัดให้นะ 2.79 2.39 เดี๋ยวหาให้เอานะติดต่อเข้ามาครับ065 951 3374 ครับไลน์ครับ @pek152 ไปจัด MU-X คันนี้กัน MU-X ทะเบียน 178 ทะเบียนสวยด้วยนะ3ตัวนะครับ 749,000 ปี 18 ไมล์ 80,000 3.0 Navi ปี 18 740,000 นะป้ายแดงต้องมี1.4 ล้านอ่ะนะครับตอนนี้นะครับป้ายแดงมี1.5 ล้านเนาะเพราะ 3.0 Navi นะครับตอนนี้หายไปครึ่งแล้วปี 18 นะรถประมาณ 6 ปีไมล์น้อยไมล์หลักหมื่นครับ 700,000 กว่าบาทสนใจคุณจัดได้นะ 749,000 มาดูคันต่อไปครับคันต่อไป 599,000 ปี 20 ไมล์ 40,000 Prerunner E Plus นะครับ E Plus เนี่ยจะเพิ่มมา 2 จุดนะมี 3 ดีกว่ามีจอทัชสกรีนครับมีไฟโปรเจคเตอร์มีกล้องถอย E ไม่มี E Plus มี 599,000 ปี 20 ไมล์แค่ 48,000 กิโลอ่ะนะทะเบียน 9082 ครับไมล์น้อย 599 ผ่อนประมาณ 10,000 อ่ะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 พอดีอ่ะนะครับปี 20 ไมล์ 40,000 นะครับกระบะยกสูงออโต้ E Plus นะครับกล้องถอยจอทัชสกรีนมีให้พี่ๆครบแล้วนะครับคันต่อไปนาวาร่าบ้าง นาวาร่า 369,000 ปี 19 ไมล์ 80,000 Black Edition 2.5e Cab Manual ชัวร์ manual นะครับ 369,000 นะครับ คันนี้ ผ่อนก็ 7,000 นะผ่อนประมาณ 7,000 นะครับนาวาร่า manual cab ครับตัว E นะแต่เป็น Black Edition นะตัวแต่งหล่อให้แล้วนะครับมาดูคันต่อไปเฮ้ยเทาดำแบบนี้นานๆมาทีเทาดำออโต้ยกสูงครับ 539,000 ปี 19.20 ไมล์ 140,000นะเป็นตัว E plus นี่ E plus นะครับมีไฟโปรเจคเตอร์พร้อม Daylight นะครับมีกล้องถอยมีจอ touch screen ครับเกียร์ออโต้ยกสูง สีเทาดำหายาก ขับหล่อๆ น้องๆ Fortuner ทัศนวิสัยดี ผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีได้เกียร์ออโต้ได้ไปคุณไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามานะคันนี้ 539,000 เบอร์ผมครับ 065-951-3374 Line @pek152 มีแอดนำหน้านะ มาดูคันต่อไปครับ คันนี้ 4790 นะครับ ไมล์ 57,000นะครับ ปี 21 นะ ปี 21 นะคันนี้นะครับ เป็นตัวรู้สึกว่าจะเป็นตัว เข้ามาใหม่นะ 4 ประตูนะครับ เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ สีเทาดำเผื่อใครสนใจนะ ทักมาได้นะครับ 065-951-3374 เฮ้ย คันนี้หล่อเลยอ่ะ คุณดูดิ เป็นตัว Entry นะ ปีมันยังใหม่อยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวผมขอดูสคบได้ไหมนะจำไม่ได้แต่รู้สึกว่าปีประมาณ 22 22 23 นะ ตัวหน้าหมูป่าเนี่ยนะสคบไม่มี เดี๋ยวผมขอเปิด Google Sheet นะครับ ขอดูราคารถสดๆ ตอนนี้เลยนะครับเผื่อใครสนใจนะครับรีโวนะครับ ตัวหน้าหมูป่านะครับ มีสติ๊กเกอร์ติดให้ชุดแต่งนะล้อแม็กลายเท่ทะเบียน 6087 6087 คันนี้เป็นตัว 4 ประตู Entry นะครับ 2.4 Entry ปี 23 ครับ ไมล์ 52,000 679,000 679,000 นะครับ คันนี้ไมล์ 50,000 เองอะนะ4ประตูออโต้ครับ สีขาวครับ ขับไปไหนก็หล่อคุณดู มีแคลรี่บอยให้แล้วนะครับ ได้ไฟ LED โปรเจคเตอร์นะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับ แล้วก็มี LED เป็น Daylight ขออภัยนะครับ รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ สีขาวนะคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน มาดู Fortuner คันนี้ไหม Fortuner 9401 อ้าว 9401 เดี๋ยวขอดูราคาก่อน นะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เข้าใหม่รอปรับสภาพ 789,000 ปี 19 ไมล์ 180,000 2.4V เฮ้ย Fortuner นะครับ ปี 19 700,000 ปลาย เผื่อใครสนใจ Fortuner 700,000 กว่าบาทครับ สีดำนะครับ อย่างเท่เลยนะ 789,000 ผมดูไม่ผิดเนาะ 789,000 นะครับ 2.4V ไมล์ 180,000 ปี 19 ปี 19 700,000 789,000 นะครับ สีดำหล่อๆเลยนะครับ 2.4V นะสนใจ Fortuner คันนี้คุณจัดได้จัดอะได้ไปคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ 700,000 กว่าบาทได้ Fortuner ขับ มาดูอีกหนึ่งคันครับ ทะเบียน 382 Fortuner สีดำ1.1 ล้านนะเป็นตัว TRD Sportivo 2.8 นะครับไม ปี 19 ไมล์ 52,000 1,100,000 บาท คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 17,000 อ่ะ 17,000 กว่าๆ TRD ขาวนะ ปี 19 นะครับ ไมล์น้อย ไมล์ 50,000 หลังคา black top ครับ ล้อลาย TRD แบบนี้นะสนใจนะครับ จัดได้เลยนะครับคันนี้จัดได้เลยไม่ผิดหวังครับ TRD นะรถสวยน่าใช้นี่รถสวยน่าใช้ นะครับอ่ะใครสนใจทักได้ มาดูคันต่อไปครับ แคปเตี้ย 389,000 ปี 19 ครับ คันนี้ตัว J Plus นะครับ ไมล์160,000 300,000กว่าบาท ไมล์160,000เกียร์ออโต้อ่ะ เฮ้ย สีขาว เกียร์ออโต้สีขาวครับ ไมล์160,000 389,000มีใครหาไหมกระบะแคปเตี้ยออโต้นะครับ เดี๋ยวใส่ฝาครอบกระทะให้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ไม่นานนะครับ เกียร์ออโต้ครับ ตัวแคปเตี้ย สีขาว สวยๆ นะ เป็นรีโวนะครับ ตัวหน้าหล่อแบบนี้ ปี 19 ไมล์160,000ครับ 389,000 ได้แคปเตี้ยออโต้เลยนะ มาดูคันต่อไปคันนี้ คันนี้แคปเตี้ยไม่รู้ออโต้เปล่า 369,000 เฮ้ย ราคาดีนะ เดี๋ยวส่องก่อน เฮ้ย เกียร์ออโต้อีกแล้วอ่ะ กระบะแคปออโต้ครับ ตัว J Plus นะครับ Z Edition 369,000 ปี 19 150,000นะ ไมล์150,000นะครับ คันนี้ 300,000เท่าไหร่เนี่ย 369 คันข้างๆ389 สีขาวน่าจะแพงกว่า เนาะนะใครสนใจนะครับ แคปเตี้ยออโต้เดี๋ยวใส่ล้อกระทะให้เหมือนเดิม ใส่ฝาครอบให้นะมี 2 คันครับ สีบลอนด์กับสีขาว ออโต้ทั้งคู่ 300,000 369 กับ 389 นะครับ ปี 19 เหมือนกันนะสนใจทักได้นะครับ เกียร์ออโต้นะ เราได้เป็นกระบะแคปแบบนี้ ไม่ได้มีมาบ่อยๆ มาคันนี้เลยสดๆร้อนๆเพิ่งเข้านะผมต้องมาส่องราคาอีกแล้วนะรถเพิ่งเข้านะครับสคบยังไม่มียังไม่ล้างเลยอ่ะเนี่ยนะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่ป้ายยังไม่เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์เลยทะเบียน 5756 นะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ5756 2.4E ปี 19 ครับ ไมล์101,000 529,000 ปี 19 ยังไม่ติดจองสนใจคุณจัดได้เลยคันนี้ เกียร์ออโต้ยกสูง 2.4E นะครับ มีแคลรี่บอยให้แล้วไม่ต้องไปติดใหม่เนาะติดเองก็เป็นหมื่นนะครับ คันนี้ทัศนวิสัยดีไมล์ไม่เยอะนะ รถ 5 ปีไมล์101,000เนี่ย ก็วิ่งแค่ ปีละ 20,000 เดือนละ1,800วันละ 60ตีไปง่ายๆเลย ขับวันละ 60 โล เหมือนเราขับไปทำงานเนาะ30 ไปกลับ 30 เสาร์อาทิตย์อาจจะวิ่งเยอะหน่อยนะวันบางวันวันธรรมดาวิ่ง 10 โล บางวันวิ่ง 70 โลเงี้ยมัน balance กันเฉลี่ยวันละ 5-60 โลแบบเนี้ยคุ้มครับคันนี้ 529,000นะครับฟรีดาวน์ได้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ ปี 19 แคลรี่บอยมีให้ครบไม่ต้องไปจดทะเบียนใหม่นะ เป็นรถหน่วยงานครับ ประวัติศูนย์มือเดียวปลดระวางนะครับ มาให้พี่ๆดูแบบนี้แล้วสนใจบ้างไหม สนใจคันไหน ติดต่อหาผมนะ 065 951 3374 นี่ผมมีเวนจูรี่เกียร์ออโต้ด้วยสีดำ ให้ดูก่อน 879,000 3.0 V นะครับ 3.0 V ตัว V นี่ท็อปสุดนะ ประตูไฟฟ้านะครับ ปี 18 ไมล์150,000รถหน่วยงานนะครับ 879,000เนี่ยตัวท็อปเขาอะแต่จัดไม่เต็มนะ ขอมีเงินดาวน์สักแสนกว่าบาทนะครับ มาดู 2 คันสุดท้าย 4 ประตูนะกับแคปเตี้ยนะ4ประตูกับแคปเตี้ยรู้สึกเป็นออโต้มั้งคันนี้ 389,000 ปี 19 นะครับ 2.4 J Plus ปี 19 ไมล์150,000ครับ 389 ผ่อน 7,000 กว่าบาท เกียร์ออโต้อ่ะคุณนะ คันนี้มีแคลรี่บอยนะถ้าใครอยากได้ออโต้มีแคลรี่บอยได้ล้อแม็ก คันนี้เลย 389 คุ้มนะ ถ้าถามว่าไอ้สีขาวคันตะเกียกับคันเนี้ยอันนี้คุ้มกว่า 1 เลยคุณได้แคลรี่บอย2เลยคุณได้ล้อแม็กนะปี 19 เหมือนกันไม่พอกัน แต่คุณได้ล้อแม็กกับแคลรี่บอยเพิ่มมาราคาเท่ากันเลย 389 นะผ่อน 7,000 กว่าบาทครับฟรีดาวน์ได้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มสนใจจัดไปเกียร์ออโต้นะ ตัวเตี้ยออโต้มีเยอะครับ manual ก็มีนะครับ จอดอยู่สาขาหนึ่งคันนี้ครับ 539,000 ปี 19 ไมล์ 80,000 2.4 E เกียร์ออโต้ยกสูง 539,000 ไมล์ 80,000 นะครับ เป็นรถบริษัทครับประวัติศูนย์ครบอะนะ สนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาได้วันนี้พาดูกระบะกันหวังว่าจะชอบเนาะชอบคันไหนทักคันนั้นนะครับ ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับไปครับผู้จัดการฝ่ายขายที่เพชรยนต์ 065 951 3374 ครับไลน์ครับ @pek152 มีแอดนำหน้านะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะ การอัปเดตรถกระบะแบบนี้นะครับ อัปเดตไม่บ่อยแต่อัปเดตทีผมบอกเลยรีวิวสนุกนะ ใครสนใจทักมาได้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตรถกระบะแบบนี้ทุกวัน หรือเปล่าไม่รู้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ